มีคุณใบไม้เขียว บอกถามมาว่า บารมี คำว่าบารมีหรือปารมีภาษาบาลี ภาษาไทยก็มาเป็นตัดมาเป็นบอใบไม้บารมี คือบุญ ที่สั่งสมไว้แล้วหรือคือกุศลที่สั่งสมไว้แล้ว หรือทั้งบุญทั้งกุศลที่ได้สะสมมาแล้วเช่นกัน ก็ มันก็เข้าใจไม่ใช่ง่ายเหมือนกันเนาะ ค่อยๆฟังดู บุญ บารมีไม่ใช่บุญบารมีคือ บุญที่สั่งสมไว้แล้ว อันนี้ก็ต้องชัดเจนว่าบุญสั่งสมไม่ได้ แต่ในสภาพที่อาศัยสิ่งมีสะสมได้ เพราะจิตวิญญาณหรืออัตภาพมีต่อไป ก็สั่งสมได้ สั่งสมสิ่งที่บุญ ได้สำเร็จผลลงคือฆ่ากิเลส จากนั้นก็ คือกุศล นั่นแหละ สั่งสมได้และ ได้อาศัยต่อไป กุศลที่เป็นกุศลมากขึ้นมากขึ้นได้อาศัย ได้อนุเคราะห์เราช่วยเราแต่บุญนี่ไม่ได้สะสมช่วยเราอนุเคราะห์เราเลย ฆ่ากิเลสอย่างเดียวฆ่าจบแล้ว บุญไม่ได้ช่วยอะไรอีกเลย บุญจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยทิ้งให้กุศลเป็นตัวช่วยหมด กุศลจะเป็นช่วยอุ้มชูช่วยให้ความมีดำเนินต่อไป บุญจบความไม่มีและก็ไม่มีอะไรอีกต่อ บุญมีแต่ความไม่มีไม่มีแอนเดไม่มี บุญเนี่ย มันมีเอกังสะอย่างนั้นมีหนึ่งเดียวถ่ายเดียวอย่างนี้ ซึ่งมันเข้าใจไม่ง่ายเลยใน ปุถุชนหรือคนสามัญจะเข้าใจยากมากเพราะคนนี่จะมีธรรมะสองเสมอ จะดิ้นไปดิ้นมาดิ้นมาดิ้นไประหว่างสองสวรรค์นรกอะไรก็แล้วแต่สุขทุกข์อะไรก็ตามจะมีอยู่งั้นหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาจนเวียนหัวนี่แหละ แต่บุญนี่ไม่เวียนหัวแล้วเด็ดขาด ทีนี้ ถามอีกว่าบารมีมันจะว่าบุญสั่งสมไว้แล้วหรือคือกุศลสั่งสมไว้แล้วบุญไม่สั่งสม กุศลสั่งสมไว้แล้ว หรือทั้งบุญทั้งกุศลที่ได้สะสมมาแล้วเช่นกัน กุศลสั่งสมทั้งบุญทั้งกุศลก็คือ ถ้าว่าบุญสั่งสมมันไม่ได้สะสมแต่บุญมันมีคุณสมบัติมีคุณภาพ คุณภาพที่บุญได้ทำแล้วมันก็จะเป็นคุณภาพศูนย์ คุณภาพไม่มีมันก็มีสภาพศูนย์สภาพไม่มีนั้นให้อาศัยมาได้เหมือนกัน จะว่าแล้วมันไม่มีอะไร อาศัยความไม่มีอะไร และความไม่มีอะไรนั้นคือชัดๆจริงๆก็คือไม่มีเหตุแห่งทุกข์ ไม่มีเหตุแห่งความลำบาก ความยุ่งยากอะไรเนี่ยคือเหตุกิเลสเนี่ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นมันเกิดอีกเท่าไรเท่าไรมันก็ไม่มีความลำบากไม่มีทุกข์ไม่มียากไม่มีอะไร ก็มันก็มีแต่ความจะสบายจะง่ายจะสะดวกจะมีแรงอุดหนุนมีแรงช่วยเสริมคือกุศลทั้งนั้น คือพลังกุศลทั้งนั้นเป็นตัวช่วย นะ บุญไม่ได้มาช่วยบุญมาจัดการอย่างเดียว บุญมีแต่ทำลายอย่างเดียวไม่ได้มาช่วย ช่วยไม่ให้มีตัวร้ายมาจัดมาทำอะไรกับเรา หมดตัวร้ายแล้วจบ
เคยอ่านในพระไตรปิฎกพระอรหันต์ที่ท่านไม่ได้สร้างทานบารมีเท่าไหร่ แม้เป็นพระอรหันต์แล้วนะครับไปบิณฑบาตก็ไม่มีใครใส่บาตรเลย
ใช่ทรมานทรกรรมไม่มีกุศล
ครับ
ไม่มีกุศลเป็นผู้ที่มีบุญสำเร็จเด็ดขาดได้เป็นอรหันต์น่ะ
ครับ
บุญสำเร็จเด็ดขาดบุญกำจัดกิเลสได้เสร็จ แต่กุศลไม่มีทรมานทรกรรมในเรื่องขันธ์
ครับ
แต่เรื่องใจไม่มีปัญหาเพราะท่านเป็นอรหันต์
ไม่ได้เดือดร้อน ครับ
เรื่องใจท่านมีปัญหาแต่เรื่อง ร่างกายเนี่ยลำบากถ้าจะลากขันธ์ลากร่างกายต่อไปก็โอ้ยต้องอุตสาหะวิริยะต้องเหน็ดเหนื่อยมากมายวุ่นวาย อดทนอะไรก็แล้วแต่ เห็นไหม มันยากอย่างเงี้ย สรุปแล้ว บารมีนี่สั่งสม ถ้าสั่งสมบุญก็คือสั่งสมศูนย์สั่งสมไม่มีไปเยอะไม่มีแข็งแรงบ้านไม่มีอเนนชา ไม่มีนี่ยิ่งตั้งมั่นยิ่ง มีคุณสมบัติที่ เป็นคุณสมบัติทางน้ำหนักของความไม่มีนี่แข็งแรงตั้งมั่น นี่ก็พยายามใช้บัญญัติใช้ภาษาอธิบายนะ สับสนไหม โอ้โหเก่งจัง หรืออาตมาอธิบายเก่งวะ <laughs> ทีนี้ต่อมาอีกคุณใบไม้เขียวบอกว่า วิติกมกิเลสคือกิเลสในระดับอบายขั้นหยาบเรียกว่า กามตัณหา กามตัณหาหรืออบาย ยภูมิแล้วก็กามตัณหาไปตามลำดับ นะ วิติกมกิเลสวิติกแปลว่ามันล่วงพ้นไปแล้วมันผ่านไปแล้ววิติกะวิติกมะมันแปลว่าล่วงพ้นลาไปแล้วทีนี้ในขณะที่กำลังทำงานกำลังหนักเขาเรียกว่าปริยุทธาน เป็นลำดับกลาง ปริยุทธานก็ทำไปปริยุทธานนี่แหละมากยาว แต่ปริกมกิเลสก็ยาวในฐานะที่เป็นปุถุชนจะเป็นสัตว์โลกมันก็มานานจนกระทั่งมันได้เริ่มได้แล้วก็สบายแล้ววิติกมกิเลสก็จบไป นะตัวหยาบทีนี้ก็จะตัวมีตัวต่อมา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 คือปริยุทธานทั้งนั้นตัวกลางนี่ยาวตัวกลางเนี่ย คือกิเลสในระดับอบายขั้นกลางก็ได้จะใช้คำว่าอบายก็ได้คือขั้นต่ำของขั้นกลางไปเรื่อยๆขั้นต่ำของขั้นกลางไปเรื่อยๆนะปริยุทธานเนี่ยมันก็จะมีจะเป็นมันก็จะเกิดอยู่เรื่อยๆแหละ ให้เราได้ศึกษาไอ้ที่มันล่วงไปแล้วผ่านไปแล้วมันหมดไปแล้วมันสูญไปแล้วก็สูญดิ มันก็หมดไปจากจิตไม่มีอีก ไอ้ที่มีอยู่มันก็ ไปตามลำดับไปเรื่อยๆเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือปลายสุดเรียกว่าอนุสัย อนุสัยนี่ปลายยิ่งกว่าอาสวะอีก นะ มันก็จะ ค่อยๆไปลดไปจนกระทั่งหมดอาสวะแล้วเหลือสุดท้ายจริงๆถือว่า กินอนุสัยสุดปลายสุด ลึกสุดเล็กสุด หมดแล้ว อนุสัยก็ไม่มีก็เหลือแต่เรานั่นแหละเป็นผู้ที่กำหนดอาศัยอยู่สยะหรือไสนี่แปลว่าตัวเองแปลว่าตัวตนตัวเรา ก็เป็นผู้ที่กำหนด สิ่งนี้ใช้อยู่ เป็นผู้หมดอนุสัยกิเลสแล้วยังอาศัยชีวะอาศัยชีวิตอาศัยร่าง อาศัยจิตที่สะอาดจิตไร้กิเลสแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยิ่งมีความเจริญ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 ไปเรื่อยๆเพราะว่าความไม่เจริญไม่มีอีกแล้ว พระอรหันต์ขึ้นไปความไม่เจริญไม่มีอีกแล้ว มีแต่ความเจริญ แม้จะมีอรหันต์ที่ยังอรหันต์โสดาอรหันต์สกิทาอรหันต์อนาคาเป็นต้นหรือแม้แต่อรหันต์อนุโพธิสัตว์ก็ยังมีความพลาด จึงเรียกอันตรายแสบเผ็ด อันตรายแสบเผ็ดของโลกีเนี่ย มันก็ยังพลาดได้ นะแล้วก็จะต้องทำใหม่ แต่ไม่ตกต่ำเอาวินิปาตธรรมถึงจะทำใหม่อีกยังไงก็ไม่มีตกต่ำก็จะมีอัตราการก้าวหน้าไม่ประมาท ความประมาทของท่านก็ไม่มีแล้วท่านจะรู้สึกว่ามันพลาดได้ เพราะอนุโพธิสัตว์ก็ยังยึกยักยึกยักอยู่บ้างแต่จะมีอัตราการก้าวหน้ายึกยักยึกยักยึกแต่ก้าวหน้ายึกยักยึกยักแต่ก้าวหน้า อาตมาก็ทำนี่เข้าใจไหม ยึกยักยึกแต่ก้าวหน้า มันก็จะมีหล่นบ้างเป็นธรรมดาธรรมชาติเอาถ้าพวกคุณปฏิบัติไปดีๆคุณจะเจอ เพราะฉะนั้นอย่าไปเพ่งโทษพระอรหันต์ที่ท่าน ยังอรหันต์ที่ท่านยังมีจุดอะไรพวกนี้อยู่อย่างเงี้ยยังยักอยู่นิดนิดนิดนะอย่าไปเพ่งโทษท่านพระพุทธเจ้าถึงจะต้องตั้งกฎสติวินัยเอาไว้ให้พระอรหันต์ ไม่เช่นนั้นมันบาปซ้อน มันอย่าไปท่านไปนึกยังไงท่านก็วิบากของท่านน่ะ พระอรหันต์ก็เป็นวิบากของท่านเองท่านก็จัดการของท่านไปสิ แต่มันเป็น กรรมกิริยาของสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์มันก็ต้องเป็นธรรมชาติธรรมดาธรรมชาติ
พลาดดีไม่ พลาดนี่หมายความว่าไม่ได้พลาดเพราะโลภะโทสะโมหะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะมันพลาดขององค์ประกอบข้างนอกข้างใน
แต่ อาจจะประมาณ
มันไม่เก่งประมาณไม่ดี
ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ
อมตัญญุตาไม่สมบูรณ์เพราะงั้นสัพพุริสธรรม7 7นี่ไม่เก่งไม่เก่งเท่าไหร่
ครับ
สัพพุริสธรรม7ก็จะต้อง พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆนะ